ในเรื่องต้นกำเนิดของมนุษยชาติเทพนิยายในยุคแรกๆของชนชาติต่างๆทั่วโลกล้วนมีความใกล้เคียงกันอย่างยิ่งทั้งในแง่ของเนื้อหาโครงสร้างเนื้อเรื่องหรือแม้กระทั่งวิธีการพรรณนายิ่งไปกว่านั้นยังดูคล้ายกับว่าออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันด้วยซ้ำเช่นเทพนิยายที่เกี่ยวกับเทพเจ้าสร้างมนุษย์ของแต่ละชนชาติก็มีลักษณะเด่นดังกล่าวพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวเอาไว้ว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกโดยที่ในตอนแรกนั้นโลกยังมีเพียงความว่างเปล่าไม่มีแม้แต่ต้นไม้ใบหญ้าหรือสัตว์บกทั้งหลายเนื่องจากพระยะโฮวานั้นยังไม่ได้เสกสรรให้ฝนตกลงมาทั้งยังไม่มีการเพาะปลูกพระเจ้าตรัสว่าเราจักต้องสร้างรูปลักษณ์ของพวกเราขึ้นด้วยการสร้างมนุษย์ขึ้นตามรูปแบบของพวกเราให้พวกเขาดูแลจัดการกับเหล่าปลาในท้องทะเลนกที่บินเหาะเหินอยู่บนฟ้าสัตว์บกนานาชนิดพื้นดินและไรนาอีกทั้งเหล่าแมลงที่คืบคลานอยู่บนพื้นดิน ครั้นแล้วพระเจ้าจึงนำผงคลีจากพื้นดินมาปั้นเป็นมนุษย์และเป่าลมแห่งชีวิตเข้าไปในจมูกของเขา เขาจึงกลายเป็นมนุษย์ที่มีลมหายใจ ชื่อของเขาก็คืออดัม ทว่าอดัมกลับไร้ซึ่งคู่ชีวิต หรือกล่าวได้ว่าบนโลกนี้มีเพียงผู้ชาย ยังไม่มีผู้หญิง พระเจ้าจึงเสกให้อดัมนอนหลับลึก และนำกระดูกซี่โครงของเขาออกมาหนึ่งท่อนเพื่อสร้างเป็นผู้หญิง โดยตั้งชื่อว่าเอวา พระเจ้าได้พาเอวาไปหยุดอยู่ตรงหน้าอดัม อดัมจึงกล่าวว่า นี่เป็นกระดูกท่อนหนึ่งในบรรดากระดูกทั้งมวลของข้า เป็นเนื้อหนังในบรรดาเนื้อหนังของข้า จึงเรียกเธอผู้นี้ว่าผู้หญิง เนื่องจากเธอแยกออกมาจากร่างกายของผู้ชาย นับตั้งแต่นั้นมาโลกใบนี้จึงมีมนุษย์ถือกำเนิดขึ้น เทพนิยายกรีกโบราณเล่าเอาไว้ว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าทวยเทพแห่งเขาโอลิมปัส ในตอนแรกพวกเขาได้สร้างเหล่ามนุษย์ทองคำขึ้นมากลุ่มหนึ่งก่อน มนุษย์กลุ่มนี้ใช้ชีวิตราวกับเป็นเทพ ไม่เคยเศร้าโศก ไม่เคยหวาดกลัว การสิ้นชีพก็เหมือนเป็นการนอนหลับลึกเท่านั้น หลังจากนั้นเหล่าทวยเทพก็ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นมนุษย์เงิน แม้ว่ามนุษย์กลุ่มนี้จะเทียบกับมนุษย์ทองคำไม่ได้ แต่พวกเขาก็ล้วนมีความสุขสงบดี ภายหลังเหล่าเทพก็ได้สร้างมนุษย์ทองสำริดขึ้นอีก และเพราะมนุษย์กลุ่มนี้นี่เองที่ทำให้เกิดความปรารถนาและการแข่งแย่งที่คอยกัดกินโลก พวกเขาจึงไม่ได้รับความรักและการปกป้องจากเหล่าทวยเทพ สุดท้ายพวกเขาก็ได้สร้างมนุษย์เหล็กขึ้น ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นบนโลก หรือก็คือพวกเราในยุคปัจจุบันนี่เอง ชะตากรรมของมนุษย์เหล็กก็คือการทำงานหามรุ่งหามค่ำและการคิดแต่เรื่องหลุดพ้นจากความยากจน ตราบจนเผ่าพันธุ์นี้จะสูญสิ้น เทพนิยายการสร้างโลกของชาวอาหรับเล่าเอาไว้ว่า พระเจ้าได้ส่งอาซีสลงมาสร้างมนุษย์ เขาจึงนำดินเหนียวมาจำนวนหนึ่งแล้วลงมายังคาบสมุทรอาหรับ จากนั้นก็ได้ปั้นดินเหนียวให้มีรูปร่างเป็นมนุษย์ แล้วนำไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อรอให้ดินเหนียวค่อยๆแห้งตัว ผ่านไป 40 วันหลังจากที่มนุษย์ดินเหนียวแห้งตัวลง พระเจ้าจึงมอบชีวิตพร้อมทั้งจิตวิญญาณแห่งความมีเหตุผลให้แก่พวกเขา นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของตำนานเทพนิยายการสร้างมนุษย์นะคะ จะเห็นได้ว่าเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในดินแดนที่แตกต่างกันออกไป แต่เนื้อหากลับมีความสอดคล้องกัน โดยประการแรกคือมนุษย์เป็นผลงานของเทพเจ้า เป็นลูกหลานที่พระเจ้าสร้างขึ้น ประการที่สองคือเหล่าทวยเทพนำสิ่งของบางอย่างมาสร้างมนุษย์ บางก็ว่าเป็นดินเหนียว บางก็ว่าเป็นเลือดหรืออวัยวะบางส่วนของเทพเจ้า และประการที่สามคือร่างกายและจิตวิญญาณของมนุษย์นั้นแยกออกจากกัน เมื่อเหล่าทวยเทพมอบจิตวิญญาณให้แก่มนุษย์ เมื่อนั้นพวกเขาจึงกลายเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เหล่านักวิทยาศาสตร์หัวโบราณก็คงจะหัวเราะเยาะตำนานเทพนิยายการสร้างมนุษย์เหล่านี้อย่างแน่นอน เหตุผลก็ไม่ได้ซับซ้อนค่ะ ก็เพราะโลกใบนี้นั้นไม่มีเทพเจ้าอยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ตำนานเทพเจ้าสร้างมนุษย์ก็ต้องเป็นเรื่องหลอกลวงด้วยเช่นเดียวกัน นักวิชาการบางส่วนอธิบายถึงเรื่องเทพเจ้านำดินเหนียวมาสร้างเป็นมนุษย์เอาไว้ ว่ามนุษย์ช่วงแรกเริ่มนั้นจำเป็นต้องขุดหารากไม้หรือก้านของต้นไม้เพื่อนำมาทำเป็นอาหาร จึงมองว่าผืนแผ่นดินเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต ด้วยเหตุนี้ดินเหนียวจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตทั้งปวง อีกทั้งยังมีนักวิชาการบางคนอธิบายว่ามนุษย์ที่เสียชีวิตไปแล้วจะถูกฝังอยู่ใต้ดิน การเกิดและการตายจึงมีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือล้วนเกิดจากผืนดินและตายอยู่ในผืนดิน แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับวงจรชีวิตเช่นนี้จึงก่อให้เกิดเทพนิยายที่เทพเจ้านำดินเหนียวมาปั้นเป็นมนุษย์ แต่ความจริงอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้น จากการศึกษาค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ทำให้เราทราบว่ามนุษย์ในช่วงแรกเริ่มนอกจากจะทำการเกษตรแล้ว กิจวัตรที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการล่าสัตว์ ยิ่งไปกว่านั้น การล่าสัตว์ยังเกิดขึ้นก่อนการทำเกษตรอยู่นานทีเดียว หากจะกล่าวว่าพฤติกรรมทางการเกษตรทั้งขุดดินและเก็บเกี่ยวพืชผลทำให้เกิดเทพนิยายที่เล่าเรื่องการนำดินเหนียวมาปั้นเป็นมนุษย์ขึ้น ถ้าอย่างนั้นแล้วเหตุใดในโลกนี้จึงไม่ปรากฏเทพนิยายที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการล่าสัตว์จนก่อให้เกิดเป็นตำนานการสร้างมนุษย์บ้างล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีชนชาติดั้งเดิมจำนวนไม่น้อยที่ตั้งแต่ถือกำเนิดขึ้นก็ยึดการล่าสัตว์เป็นหลัก ภายหลังได้กลายไปเป็นชนเผ่าเร่ร่อน จนกระทั่งเกือบถึงยุคปัจจุบันก็ยังคงทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์ หากก่อนหน้านี้เคยมีเทพนิยายการสร้างมนุษย์ที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์ดำรงอยู่ มันก็ไม่ควรจะสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นนี้ ซึ่งปัญหาก็คือเราไม่เคยพบเห็นเทพนิยายประเภทนี้เลย นอกจากนี้การก่อตัวขึ้นของวัฒนธรรมของชนชาติต่างๆ รวมถึงภาษาที่ใช้ยังมีความแตกต่างกันอย่างมาก แต่เทพนิยายการสร้างมนุษย์กลับมีความสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาด มันทลายเส้นแบ่งแยกระหว่างพฤติกรรมการดำรงชีพ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรม ล่าสัตว์ หรือจับสัตว์น้ำ ทลายความแตกต่างด้านดินแดน ทั้งพื้นดินและมหาสมุทร ทลายความแตกต่างด้านชนชาติ ทั้งคนผิวขาว คนผิวเหลือง คนผิวดำ และคนผิวน้ำตาล และเป็นเพราะเหตุใดกันแน่ที่ทำให้เทพนิยายการสร้างมนุษย์มีความสอดคล้องและคล้ายคลึงกันเช่นนี้ เราสามารถค้นพบลักษณะเด่นของสิ่งมีชีวิตบนโลกมากมายที่อยู่ในตัวของมนุษย์อย่างพวกเราเอง เช่นมนุษย์มีลักษณะพิเศษจำเพาะของสัตว์บกอยู่ในตัวมากมาย โดยเฉพาะลักษณะพิเศษจำเพาะของสัตว์จำพวกวานร ซึ่งเห็นได้ชัดเจนและมีมากที่สุดในตัวของมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีอวัยวะบางส่วนที่ดูคล้ายคลึงกับลักษณะเด่นของสัตว์บกอย่างมาก เช่นชาวยุโรปมีนัยตาเป็นสีฟ้าอ่อน ซึ่งเหมือนกับดวงตาของหมาป่า ใบหน้าของชาวแอฟริกันคล้ายคลึงกับลักษณะเด่นบนใบหน้าของชิมแปนซีเป็นต้น ไม่เพียงเท่านี้ส่วนประกอบของร่างกายมนุษย์ยังมีความใกล้เคียงกับสัตว์ทะเลอีกด้วย เช่นร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยน้ำ 70% สัตว์ในอันดับวานรทุกชนิดล้วนมีเส้นขนปกคลุมร่างกายอยู่อย่างหนาแน่น มีเพียงมนุษย์และสัตว์น้ำจำพวกโลมาแมวน้ำที่ไม่ได้ถูกปกคลุมไปด้วยขนหนา สัตว์ในอันดับวานรซึ่งเป็นสัตว์บกล้วนไม่มีชั้นไขมันใต้ผิวหนัง แต่มนุษย์และสัตว์น้ำจะมีชั้นไขมันที่ค่อนข้างหนาอยู่ใต้ผิวหนัง ร่างกายสัตว์บกทุกชนิดล้วนมีความสามารถในการรับหรือปรับปริมาณเกลือในร่างกายได้อย่างแม่นยำและถูกต้อง เนื่องจากหากขาดเกลือขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมในเชิงสรีระอื่นๆ แต่สำหรับมนุษย์และสัตว์ทะเลแล้วแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยเกี่ยวกับความสมดุลของเกลือในร่างกาย ยิ่งไปกว่านั้น ส่วนประกอบของเกลือยังมักถูกขับออกมาผ่านทางต่อมเหงื่ออีกด้วย เราไม่รู้ว่าอันที่จริงแล้วมนุษย์มียีนทางพันธุกรรมของสัตว์กี่ชนิดดำรงอยู่ในร่างกาย หรือบางทีอาจจะมีลักษณะพิเศษจำเพาะของมนุษย์ที่มาจากต่างดาวประกอบอยู่ในตัวเราด้วยก็เป็นได้ มนุษย์อาจไม่ได้มีวิวัฒนาการตามธรรมชาติมาจากเหล่าวานรอย่างแน่นอน มนุษย์เป็นสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่มีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันล้ำหน้า มนุษย์ก็คือผลผลิตของเทพเจ้า และนี่คือสิ่งที่เทพนิยายเกี่ยวกับการสร้างโลกจำนวนมากต้องการจะบอกกับเรา เป็นความจริงที่อยู่ในเทพนิยายนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือแล้วทำไมเทพเจ้าต้องสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยสำหรับจุดประสงค์ที่เทพเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมานั้นในเทพนิยายแต่ละเรื่องก็ไม่ได้อธิบายไว้อย่างละเอียดชัดเจนเท่าใดนักอาจสรุปได้ว่าจุดประสงค์ที่เทพเจ้าสร้างมนุษย์ในเทพนิยายการสร้างมนุษย์ของชนชาติต่างๆนั้นอาจจะแบ่งได้เป็น4ข้อหลักๆคือข้อที่1เทพเจ้าสร้างโลกใหม่ขึ้นแต่กลับไม่มีใครดูแลเทพเจ้าจึงสร้างมนุษย์เพื่อให้มาดูแลจัดการโลกใบนี้และนี่ก็เป็นที่มาของสิทธิมนุษยชนที่เก่าแก่ที่สุดที่เทพเจ้ามอบให้มนุษย์ ข้อที่2เทพเจ้าอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกไม่มีใครพูดคุยด้วยจึงสร้างมนุษย์ขึ้นมา ข้อที่3เทพเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อให้กราบไหว้บูชาตนเอง และข้อที่4เทพเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อให้เป็นทาสรับใช้ เมื่อทุกคนชมคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ลองคิดกันเล่นๆดูนะคะว่าถ้าเทพเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาจริงๆตามเทพนิยายแล้วล่ะก็คุณคิดว่าเทพเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไร ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว